สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องมินนะคะ แน่นอนค่ะว่าอยู่กับมินก็ต้องอยู่กับรถดีๆ สวยๆ คัดพิเศษคุณภาพเกรด A กันเลยนะคะ วันนี้นะคะมินก็จะพามาดูเป็นรถสีดำคันนี้นะคะ คันนี้จะเป็นรถปี ยี่สิบ นะคะ Toyota Majesty สองจุดแปด Standard Van นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมตัวรถกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของมินด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้โตโยต้าตรงกลางแบบนี้เลย ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ แบบ แอล อี ดี บวก Daylight นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลย เรามาชมแม็กสวยๆแม็กนี้กันเลยค่ะ แม็กนี้นะคะจะเป็นแม็กโตโยต้าเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมหัวน็อตหกรูเนาะ ได้แม็กเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางปีใหม่ๆเลย เพราะรถก็เพิ่งเป็นปี ยี่สิบ เอง ได้รถสวยๆแบบนี้ลูกค้าดีใจแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของกระจกมองข้างกันค่ะ ก็จะได้เป็นกระจกสีโครเมียมนะคะ คันนี้ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวให้เลยเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ อ่ะ ต้องบอกเลยนะคะ คันนี้ได้กระจกเดิม ทุกอย่างนะคะ ไม่มีแตกเสียหายชำรุด ไม่มีเคลมกระจกมาแน่นอนนะคะ ด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นภายในสีดำเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นมือจับประตูปุ่ม control กระจกนะคะ มีที่วางของให้นิดหน่อย เบาะของเขานะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของเบาะก็ไม่มีเบาะที่เลอะเลยนะคะ ไม่เลอะเลย แล้วก็ไม่ย้วยนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยเนาะ ได้เบาะนุ่มๆฟูๆเดิมๆเลยค่ะ มาดูในส่วนที่นั่งผู้โดยสารกันค่ะ นี่เปิดเข้าไปก็จะเจอสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตรงปกแน่นอนนะคะ ในคลิปก็คือถ่ายกล้องสดนะคะ เบาะไม่มีเลอะเนาะ แอร์คันนี้รอบคันเลยนะคะ สวยๆเย็นๆเลยคันนี้ ต้องบอกเลยนะคะ ใครที่กำลังหารถใช้งานในครอบครัวอยู่ น้องมินแนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ นั่งสบายแน่นอนนะคะ คนเฒ่าคนชราเหยียดได้เต็มที่เนาะ เบาะก็จะเป็นเบาะสีครีมนะคะ มีที่พักแขนมาให้ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นประตูสไลด์แบบแมนนวลนะคะ สไลด์ธรรมดาเลย ในส่วนของฟิล์มตัวรถนะคะ ก็จะได้เป็นฟิล์ม หกสิบ เนาะ ยางของเขานะคะก็เป็นของ Bridgestone เนาะ ยางปีใหม่แน่นอนนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด รถเพิ่งเป็นปี ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าจะได้ยางเก่าหรือเปล่า ยางใหม่แน่นอนนะคะ ไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ทรงสวยๆแบบนี้เลย ข้างหน้าตัดแต่งโครเมียมนิดหน่อยมาพร้อมโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมนะคะ สวยๆเลย คันนี้ก็จะมีระบบเตือนมุมอับสายตานะคะ มีกล้องด้านหลังเนาะ สวยค่ะโลโก้ Toyota Majesty สวยๆ อยู่เดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยเนาะช่วยในการถอยจอดนะคะ นี่ต้องมองถึงความคุ้มค่านะคะ คันนี้คุ้มแน่นอนจริงๆอ่ะกระจกใสๆไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนให้ กระจกเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีแตกเคลมแน่นอน เดี๋ยวมินจะเปิดท้ายให้ดูนะคะ อ่ะ เปิดง่ายๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะก็จะมีที่เก็บของให้นิดหน่อย ส่วนมากนะคะ เบาะหลังอะถ้าปกติเราไม่ใช้นะคะ ก็พับได้เลย พอพับเบาะลงก็จะได้ที่เก็บของเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ นี่พามาดูหัวน็อตนะคะ ถ่ายให้ดูแบบว่าเหมือนลูกค้ามาดูเองที่เต็นท์เนาะ ประมาณนี้พอใจไหมอ่ะ ดูกันเลยนะคะ หัวน็อตมิดอาร์ตตะเข็บอยู่สวยนะคะ คันนี้เดิมแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ ถึงจะเป็นรถมือสอง เราคัดก่อนซื้อนะคะ ไม่ดีไม่เดิมเราไม่ซื้อเข้าเหมือนกันเนาะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวพามาชมในส่วนของที่นั่งของคนขับนะคะ รถคันนี้ต้องบอกรถบ้านมือเดียวป้ายแดงสวยๆ เจ้าของเดียวนะคะ ใช้มาน้อยด้วย อ่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นภายในสีดำเนาะ นี่พาดูหัวน็อตที่ประตูนะคะ เดิมแน่นอนเนาะ ปุ่ม control ต่างๆนะคะ ตรงนี้กระจกล็อกรถอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ได้เดิมๆเลยประตูไม่มีไขงัดแงะแกะอะไรไม่มีทั้งสิ้นนะคะ นี่ สวยๆเลย ที่นั่งคนขับก็จะได้เบาะหนังสีครีมนะคะ เหมือนเหมือนกันเนาะ สวยมากนะคะ เบาะไม่มีย้วยไม่มียุบ ต้องบอกเลยว่านุ่มฟูเหมือนเดิม จอทัชสกรีนนะคะ คันนี้มาพร้อมฟังก์ชันต่างๆเนาะ ส่วนเกียร์ของเขานะคะ ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยได้เชื้อเพลิงเป็นดีเซลเนาะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รถคันนี้นะคะก็จะเป็นรถปี ยี่สิบ Toyota Majesty สองจุดแปด Standard Van นะคะ ไม่ใช้งานไปเพียง สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยมากเนาะ สภาพในรถก็คือเทียบมือหนึ่งได้เลยนะคะ ภายนอกภายในตำหนิไม่มีเลย มินอยากจะบอกนะคะ รถตำหนิไม่มีเลย รอยขีดข่วนไม่เห็นเลยนะคะ ตั้งแต่ถ่ายมา นี่ ใครสนใจนะคะ ก็เข้ามาดูที่เต็นท์ได้เลย พิกัดเต็นท์น้องมินนะคะ ก็จะอยู่ที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ สี่แยกมีนบุรีนะคะ อยู่ติดกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์เลย เป็นเต็นท์แรกนะคะ ห่างจากโรงพยาบาลแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น ใครที่สนใจนะคะก็สามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ หรือกด description นะคะ ก็จะเจอลิงก์ไลน์ของน้องมินนะคะ สามารถกดแล้วทักมาได้เลย ทิ้งช่องทางให้ลูกค้าได้ติดต่อน้องมินง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ที่เต็นท์ของมินนะคะ ก็จะมีบริการไฟแนนซ์ให้ลูกค้าทุกธนาคารนะคะบอกเลย และในส่วนของลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดมาซื้อไม่ได้นะคะ ไม่สะดวกมามินจะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านลูกค้าเลยค่ะ ฟรีนะคะ ย้ำเลยว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เตรียมเอกสารนั่งรอที่บ้านหล่อๆสวยๆได้เลยค่ะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะอ่ะใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้เดิมๆโรงงานนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูทีละจุดเลยเนาะ หัวน็อตต่างๆนะคะ หัวน็อตเหลี่ยมคมกริบไม่มีไขแน่นอนนะคะ อ่ะฝ้าฉนวนเดิมๆโรงงานนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าเนาะ เขาจะตอกไว้ที่ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลย สภาพมันฟ้องนะคะ มินแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยเนาะ ถ่ายให้ดูกันสดๆตรงนี้ สภาพรถมันฟ้อง ใหม่ๆเลยไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ในส่วนตรงนี้ รถคันนี้นะคะ Toyota Majesty สองจุดแปด Standard Van ปี ยี่สิบ ราคารถคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าใช้เงินดาวเพียง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเนาะ ใครที่สนใจอยากมาดูรถนะคะ ก็นัดน้องมินมาได้เลย ลูกค้าสะดวกวันไหนอย่างไรอะไรเมื่อไหร่ บอกมินได้เลยนะคะ คันนี้จบครบนะคะ รับประกันระบบเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะ มีบริการฉุกเฉินให้ลูกค้าฟรีอีกหนึ่งปีนะคะ น้องมินแจกหนักๆแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจก็ทักน้องมินมาเลย